สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้หลังปีใหม่มาตัวละครมีการขยับนะครับ เดี๋ยวจะเปิดของเดิมให้ดูก่อน ตัวอาวุธผมย้ายมาเป็นสาย Strength นะครับ แต่ว่าตัวอาวุธเนี่ยยังติดค่าอาวุธของเมืองพอนเทล่าอยู่เป็นเลเวลสิบทั้งสามช่อง ส่วนการ์ดอาวุธตอนนี้เป็น Shellfish Card สามใบนะครับ เพิ่มการโจมตีธาตุดินกับธาตุไฟ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Vagabond Wolf เพิ่มค่า Crit Damage Bonus สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Final P Damage Bonus เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ติดเป็นการ์ดเลดริกอยู่ที่เพิ่ม Final Crit สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเซตเดิมๆ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนการ์ดเลดิกออก แล้วใส่การ์ด Nezuko ที่เพิ่งได้จากกิจกรรมไอ้ดาบพิฆาตอสูรมา สำหรับใครที่อยากจะเติมเพชร อยากจะพัฒนาตัวละครตัวเองวิธีง่ายๆครับ ก็ทักทายไปได้นะฮะที่ร้าน Richman Shop แอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้านะฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากเกม ROX ก็ยังมีอีกมากมายหลายเกมให้ได้เลือกเติมกันนะครับผม ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึงร้าน Richman Shop ไว้ครับ ให้ไปดูที่ค่า cri ละกัน ค่า cri เก้าสิบแปดจุดแปดสี่ บวก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นี่ก่อน buff เนาะ พอ buff มันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากรวม buff เนี่ย ค่า Final cri ผมมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ถอดการ์ดเลดิกออกมันก็จะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จะเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่า Final P Damage Bonus ก่อน buff ก่อน buff กับก่อนเอาลิงออกมานะ เป็น หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอเอาลิงออกเนี่ย ค่า Final P Damage Bonus จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า นะครับ เช่นเดิมครับ ตัวที่เลือกทดสอบขอทดสอบกับตัวออกลอดไม่ให้มอนมันตีแล้วกันนะ มันจะได้เห็น damage ตัวเราชัดๆ ตัวผมชัดๆนะครับ หนึ่งนาทีเหมือนเดิม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ตัวนี้ ดี พี เอส มันจะขยับขยับอยู่ระหว่าง สองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านนะครับ บวกลบอยู่แถวๆนี้ ส่วนค่า total damage เนี่ยรู้สึกว่าจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่ามันจะตรงตามนั้นไหม damage เหมือนขยับขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนมันเคยได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตอนนี้ขยับมาเป็น สองร้อยห้าสิบ กว่า ด้วยความที่ไม่ได้เป็นสายคำนวณเนาะ บางครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันพุ่งมันขยับขึ้นมาจากอะไร อีก ห้า วิครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค หมื่นสี่พัน นะครับ ดี พี เอส สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านก็อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ขยับอย่างแรกเป็นตัวถุงเลือดและใส่การ์ดเนียริตก่อนแล้วกันครับ ดูว่ามันมีผลมากมีผลน้อยขนาดไหน เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ถุงเลือด ยังไม่ได้เจาะรูเลย เจาะกันสดๆนี่แหละ พอใส่ถุงเลือดค่า Final P จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า ตัวเดิม หนึ่ง นาทีเหมือนเดิมนะครับ ลุย ขึ้นไหม มันก็ต้องขึ้นแหละ อืม มีแตะ สองร้อยหกสิบ แกว่งแกว่งอยู่นะฮะ แกว่งแกว่งอยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค หมื่นห้าพัน ครับ จาก สองร้อยสี่สิบ ล้านขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบ ล้าน ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ ล้านนะครับ test ครั้งสุดท้ายเอาการ์ดเรดิกในอาวุธออกนะฮะ แล้วใส่การ์ด Nezuko เข้าไปครับ เอาการ์ดเรดิกออกยัดตัว Nezuko ครับ Nezuko เพิ่ม Final P Damage Bonus นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ ค่า Final P เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองห้า เกือบเกือบจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทดสอบรอบสุดท้ายครับ ขวดมันเข้า ค่า Final P เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี พี เอส จะขยับขึ้นเป็นเท่าไหร่ Total Damage จะถึง หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ไหมวะ คิดว่าได้สองการ์ดเนี่ยน่าจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ไหม สอง หนึ่ง ศูนย์ ขยับออกมา หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ดี พี เอส จาก หมื่นสี่พัน ขึ้นมาเป็น หมื่นเจ็ดพัน ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก Final P Damage Bonus เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากว่าขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็เท่ากับว่าเพิ่มไอ้ค่า Final P Damage Bonus ขึ้นมาประมาณ สี่สิบ หน่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ damage เพิ่มขึ้นโดยรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ การ์ดสองการ์ดนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับ เป็นก้าวแรกหลังจากปีใหม่นะครับ เป็นการขยับก้าวแรกหลังจากปีใหม่เพื่อหาทางเพิ่ม ดี พี เอส หาทางเพิ่ม damage ให้ตัวละครของตัวเอง มา test ให้ดูแล้วนะฮะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกัน ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง Devil Review ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ